เป็นลูกพ่ออยู่แต่ว่าพ่อบ่ไหว แต่มันผ่านมันหาจับหา ปัวปิด
แม่ มีอะไรลูก
กระโดดขึ้นวันไหน
พี่จะไปไหนเนี่ยเตรียมตัวเก็บของมาเยอะเลยนะ
ปั๊บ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  ที่ตัวขาวนี่
โอ้พี่จะย้ายบ้านอ่ะพี่จะไว้นั่นไปไหนเนี่ย
ว่าเป็นตาเต้นตัวนี้แล้วเนี่ย
โอ้พี่จะไว้ ว่าไปต่างจังหวัดอ่ะ ทำไมไม่ให้หนูไปด้วยเนาะหนูอยากไปกับพี่ไม่ได้ไปกับพี่เขาไม่ได้ ทำไมอ่ะเดี๋ยวอยากไปเดี๋ยวอยากไป ไม่ถ้าไม่เชื่อฟังยังไม่พาไปเซเว่นนะ ก็ได้พาไป ไม่เชื่อฟังเชื่อฟังวะ พี่เป็นแม่พี่เป็นพี่ที่สุดที่รักของเรา ก่อน แล้วว่ากลับบ้านดีไหมเนาะไม่ได้ไม่ได้ถ้าเรากลับบ้านเนี่ยซื้อบ้านนี้มาตั้ง5 ล้าน สงสัยเราต้องแต่งบ้านแล้วซะแล้วสิ
นอนได้แล้วกูว่า
เราเริ่มแต่งบ้านกันเลยค่ะ
หนีไปนอน มาหาใกล้กูด้วย
เริ่มจากห้องแรกก่อนเลยค่ะ เราจะทำเป็นโทนสีชมพูนะคะ โทนสีชมพูนะคะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีชมพูเนาะ เราชอบโทนสีชมพูมาก สีชมพูก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ก็จะมีพูดรูปภาพนะคะ บนหน้าต่างเราก็จะเอาไว้ หน้าไว้นะคะ
มันว่า
โอเคเสร็จแล้ว เปิดกระเป๋าแล้วก็เอาพวกการบ้านหนังสือ
เมียจะเป็นผู้อยู่บ้านยำเวียนมั่ง มันว่า เมียมันอยู่บ้านเจ๊
สร้างต่อกันเถอะ พวกของเล่นเรายังไม่มีเลย
เมียเฒ่ากว่า
อันนี้ก็จะเป็นของตั้งโชว์เฉยๆนะ
เมียเฒ่า
ไม่ใช่พวกของเล่นอะไรหรอก
ของเลยหมอเข้าเนี่ย
ของตั้งโชว์เฉยๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเล่นสีชมพู
หมอเข้า
ไม่ใช่สีม่วงดิ
เดี๋ยวเลยบ้าง
เดี๋ยวเลยกันบ้านครับฝนตกมาลง
ต่อไปก็จะเป็นหนังสือวิชาที่ยากมากเลยวิชานี้ยากสุดเลย
เอาไปแล้วก็แล้วมันมาตั้งแต่
คือแบบวิชานี้ยากสุดเลย
ฝนมันบ่ ขึ้นบ่นี่
ก็เก็บกระเป๋า นะคะทุกอันเป็นสีชมพูหมดเลยเนาะเพราะ
บายมากเลยเป็นลมเป็นฝน
ว่าพี่สาวเรานั้นเป็นคนชอบสีชมพูมากทำให้น้องนะคะ
เอาเรื่องเราแล้ว
จากนี้บ้านเป็นสีชมพู นะคะแล้วบอกของน้องนะคะก็จะเอาไว้ตรงนี้ ส่วนโต๊ะคอมนะคะ โต๊ะยากนะคะทุกคนแค่ ทำโต๊ะคอมนะ ยังไงโต๊ะคอม โต๊ะคอมใช่ไหมทุกคน โต๊ะคอมอันนี้ก็จะเอาไว้เรียนออนไลน์นะ อาจจะมีบางอันที่เป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูนะทุกคนสลับกันนะทุกคนสีขาวสีชมพูสีเหลืองสีส้มนะคะหรือสีอะไรก็ได้เนาะ
ตักอยู่เนี่ย
ก็เราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะทำให้เรานั้น อยาก ลงคลิปอีกต่อไปนะคะทุกคนช่วยกันติด ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะกดติดตามให้ถึง 1,000 นะคะ โอเคเราก็จะมีโทรศัพท์ด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผู้ตู้เสื้อผ้านะทุกคนตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบมีลายคิตตี้มีลายแบบนี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้ากันไป นี่นะคะเราจะมาร้านนี้นะคะเราจะไม่มาร้านนี้นะคะเนี่ยร้านนี้เราไม่เอานะคะเพราะว่าร้านนี้เราได้ซื้อพวกเสื้อผ้าไปแล้วนะคะส่วนร้านนี้ ก็เราก็จะไม่ได้ซื้อร้านนี้มานานแล้วเพราะว่าเรามีร้านใหม่แล้วไง เราก็จะมาซื้อพวกของพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะทุกคน แบบตามใจเพชั่นของตัวเองอะทุกคนอะไรแบบนี้ นี่นะทุกคน นี่ก็จะมีพวกเสื้อผ้าอันนี้ก็จะสวยอยู่นะอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เราเรียกอันพวกนี้แหละอันนี้ก็สวย นี่อันนี้ก็สวย เรียกไปเลยนะคะเรียกให้หมดเลยมีอันไหนก็เรียกไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ ใส่เงินนะคะใส่เงินแล้วใส่เงินแล้วค่ะทุกคนอันนี้ เงินทิป อันนี้เงินทิป อย่าบอกนะคะเรามีเงินทิปค่ะ ไปออกจากบ้านค่ะ มาแล้วค่ะ ต่อไปก็เอาอันนี้ใส่ตัวเสื้อผ้านะคะ ถ้าเสื้อผ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าที่วางเสื้อผ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เรามีที่โอ้ยอะไรวะเนี่ย วางตรงอื่นหน่อยไม่ได้บ้างหรอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคทุกคน เรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็เอานี้มาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน อยู่ให้มีความสุขนะคะสาวๆ <laughs> เล่นเกมดีกว่าทุกคนแบบ อุ้ยเกม Yandere Simulator ก็มี ซึ่งเราไปโหลดเกม Yandere Simulator ในเกมใน คอมกันนะคะสอย ทำไมอ่ะทุกคน เราว่าคอมมันบังอ่ะทุกคนคอมมันบังของเราอ่ะ ถ้า เราทำกันบ้าน นะทุกคนนี่เรามานั่งตรงนี้ดีกว่า เอ้ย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  คือไม่เอาดีกว่าทุกคนคือแบบว่าเนี่ย ทุกคนคือมันบังอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน คือเก้าอี้มันใหญ่เกินไป เราจะเอาเก้าอี้เท่านี้แหละถ้าเก้าอี้มันใหญ่เกินไปฉันจะขยายเก้าอี้แล้วนะ คือแบบเอา คือแบบนั่นไงคนหายไปเลย โอ้ย ถ้าไม่ได้จะไม่เล่นแล้วนะ ได้เถอะได้ขอให้ได้ ได้เถอะได้ รอบนี้ต้องได้รอบนี้ต้องได้ มาทุกคน มาไหนว่าคอมสีชมพูนี่ไงเจอแล้วซึ่งเราไม่ได้เติมนะคะ อันนี้เราใช้อันนี้นะคะ คนอย่าไปหาเติมตามนะคะ เราโหลด Yandere เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดเข้าไปในเกม Yandere เลยYandere โหลดมันโหลดก่อนนะคะ โหลด Yandere เว้ยรู้ไปว่ามีสอบกับเพื่อนนะ ว่าไงเพื่อนว่าไง คือฮัลโหลวันนี้เราไปเล่นเกม Free Fire กันไหมไม่อะ วันนี้เธออยู่ที่ไหนนะทำไมไม่เหมือนเธออยู่ข้างบ้านเลยโอ้ฉันย้ายบ้านมาใหม่อ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันทำงานก่อนนะ ทำงานยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วไปทุกคนไปอาบน้ำแต่งตัวกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยทุกคน เราขอเรียกชุดนี้นะคะ
แจ้งก่อนในบ้านปิดพัดลมเด้อ
โอเค
มันร้อนหลาย
สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะมาเล่นอะไรทุกคนก็ลองดูด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้เห็นคลิปเราคนแรกเลยนะคะบ๊ายบาย